สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กันที่ป้ายดีใหม่เซิร์ฟหกสองหกกันอีกเช่นเคยนะครับก็เดี๋ยวเป็นยังไงก็ติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามเกมนี้และชมคลิปผ่านในส่ง playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้ๆคลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้ในหน้าช่องครับอีกช่องทางหนึ่งคือการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปวิดีโอต่างๆก็สามารถกดช่องได้เช่นกันนะครับผมอ่ะเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะฮะก็เพิ่งจะ login ครั้งแรกนะเนี่ยปาไปบ่ายสองแล้วนะฮะกิจกรรมพลังกายยังมีอยู่นะครับอ่ะกดรับเลยนะครับของเข้าตัวเพียบนะครับผมประเด็นคือนะฮะโปเกมอนเทพนะฮะล็อตที่สี่กิจกรรมนี่ยังไม่ส่งมาสักทีนะครับผมผมก็ไม่เข้าใจแอดมินเขาเหมือนกันนะฮะเขาทำอะไรกันอยู่ครับน้องๆถามมาหลายคนแล้วเมื่อไหร่จะได้พี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะผมไม่ใช่แอดมินนะฮะผมก็คือผู้เล่นเหมือนน้องๆนี่แหละนะฮะแต่ก็ประสานงานไปตลอดครับแต่ก็ได้คำตอบแบบมึนๆงงๆมาเช่นเคยนะครับผมสำหรับแอดมินเกมนี้นะฮะประจำนะครับผมอ่ะโอเคก็คงต้องรอครับรอให้หน้าเพจเขาประกาศค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวผมรีบเล่นเลยแล้วกันเวลาแม่งจะหมดแล้วนะวันนี้ on ช้าครับผม on ช้ามากๆนะฮะอ่ะโอเคก็ไปที่อ่ะผมว่าผมจะใช้อ่าพลังกายที่ผมมีอยู่นะครับแต่ว่าหมดเกลี้ยงว่ะไม่เหลือเลยนะถ้าพันสองเนี่ยมันได้บัตรจับด้วยนะนี่ไงได้บัตรจับได้ไปอ่ะก็ต้องลองใช้ครับผมใช้เลยแล้วกันเพราะผมไม่ได้เล่นด่านนะครับผมเจ๋งนะครับผมเมื่อไหร่เลเวลมันจะขึ้นทันทีวะ <laughs> โอเคสี่สิบก็ต้องไปเล่นด่านตรงอื่นอ่ะสี่สิบเจ็ด สี่สิบ สี่สิบห้าเห็นไหมมีสี่สิบแล้วกันอ่ะประมาณนี้แหละนะครับเลเวลเนี่ยจะเก้าสิบเก้าแล้วนะอีกติดหนึ่งนะครับใช่ไหมดูดิคิดว่าเนี่ยวันนี้อาจจะเก้าสิบเก้าได้อยู่นะฮะอ่ะโอเคนะครับก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราไปขนส่งกันก่อนนะครับจะบ่ายสองแล้วนะฮะก็ถ้าเกิดว่าเราขนส่งหลังบ่ายสองเราจะได้แค่เท่าเดียวนะถ้าขนส่งตอนก่อนบ่ายสองจะได้สองเท่านั่นเองนะครับเดี๋ยวเราก็รีบหน่อยนึงนะครับรีบนิดนึงนะฮะมาเอาหมดแล้วเหรอโอเคอ่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปเคลียร์กันเลยแล้วกันนะครับก็รับไปเลยครับโอ้ได้หลายอย่างอยู่นะอ่าแค่สี่สิบเนาะเดี๋ยวเราค่อยมากดใช้อีกรอบหนึ่งวันนี้ต้องเก็บให้หมดเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะฮะ อืม โอเค อ่ะ ไปที่ยูเนียนก่อนเลย ผมขอเก็บไว้พรุ่งนี้ก่อนทีเดียวนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะลืมแต่ก่อนครับ ตอนนี้นะฮะ ยูเนียนจะเลเวลเก้าแล้วนะครับ ก็กดบริจาคก่อนกลับไหว้นะครับ หนึ่ง สอง สาม อัพได้เลยปะขอดูหน่อยดิวันนั้นผมอัพได้อยู่ ผมอัพตัวนี้เพิ่มใช่ไหมครับ อืม โอเค อ่ะ กดไปที่ตรงนี้เลยนะครับ ซื้อไปดิ รออะไรครับ อ่ะ ไปนะฮะ ตกปลายูเนียน โอเค ตกทุกวันวันละหนึ่งตัว ใจชื้นก็พอแล้ว อัพไปนะครับ ไม่มีอะไรนะ ก็แค่อัพไปนะครับ ผมจะเล่นไวหน่อยแต่ว่าขอให้มันก็คือการเล่นที่ผมเล่นประจำอยู่แล้วนะครับ ก็ลองจับใจความดูแล้วกันนะครับ เหรียญผมมีอยู่ สองหมื่น กว่านะฮะ อันนี้ไม่มีอะไรให้ซื้อนะครับ ก็หมดแล้วนะ หน้าต่างตรงนี้ก็ไม่มีอะไรให้ซื้อนะฮะ ร้านค้ายูเนียนนะครับ ก็มีบัตร อี วี มาครับ เอ้ย แล้วบัตรปิกาจูไปไหนอะ ผมซื้อมาอย่างวะ บัตร อี วี ผมก็มีแล้วนี่หว่า ผมจะซื้อซ้ำทำไมอะ อ่ะ โอเค ขนส่งก็กดเรียบร้อยแล้ว อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ในนี้ไม่มีอะไรที่ต้องทำแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรติดค้างนะ อ่ะ ต่อเลยครับ ก็ไปทีมข้ามเซิร์ฟเลยนะครับ เวลาจะหมดแล้วนะครับ ชั่วโมงเดียว ยังมีอีกหลาย ไอ ดี ที่ยังไม่ได้เล่นนะฮะ อ่ะ ผมเล่นเลคอซ่าแล้วกันเนาะ heatran นี่ยังไม่ค่อยเก่งแต่พลังเยอะมาก เหลืออัพนะครับ ในส่วนของ skill เท่านั้น มาลองดูครับ เอ้ย เอากดผิดจะกด skill กลุ่มไม่บ้าให้ไปกด skill เดียว <laughs> โอเคด่านสุดท้ายแล้วครับ จัดซัดไปเลย อ่ะ ก็ได้ของรางวัลมาครับ ของรางวัลก็เป็นของรางวัลที่เราใช้งานกันอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ใต้ดินเลยครับ มาเลยครับ รออะไรอ่ะพี่น้องกดเลยครับผม เดี๋ยวจะพาผ่านแบบรวดเร็วนะฮะ skin นี้ก็เท่อยู่นะ เป็น skin ตัวผู้หญิงนะฮะ ได้เลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ speed สองเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าจำไม่ผิด จัดมา เรียบร้อยครับผม แจ่ม แจ่มว้าวนะฮะ อ่ะ โอเค ไปกันต่อนะครับ ใต้ดิน จัดมา ตามตามกันมา เฮ้ย มีตัวกัดหลอดด้วยนะฮะ กัดหลอดนี้ก็เท่นะครับ น่าได้เหมือนกัน หายาก ชิปมันได้เยอะนะ กว่าจะสะสมครบนะฮะ อ่ะ ด่านสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จบๆกันไปนะฮะ สวบเรียบร้อยครับ อ่ะ สามด่านแล้วได้บัตรจับปกติมานะฮะ บัตรจับกากๆครับ ไม่มีอะไรมากนะ อ่ะ ด่านนี้ต้องใช้ยูโนวานะครับ เพราะว่ามันเป็นด่านน้ำแข็ง เราจะโดนน้ำแข็งแล้วเราก็จะเสีย turn นะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้โปเกมอนน้ำแข็ง เราจะไม่ติดแช่แข็งนั่นเองนะฮะ นี่คือ trick พิเศษของด่านนี้เฉยๆ ทุกคนน่าจะรู้กันแล้วแหละนะฮะ เออ ผมจะบอกทำไมวะเนี่ย โอเค ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้ว อ่ะแต่สุดท้ายนะครับผม แรงจัดอะบอกแค่นี้น้ำแข็งวะเนี่ย อ่ะแถม เอาไม่ตายเนี่ยอ่ะธรรมดาก็พอ อ่ะโอเคก็ผ่านด่านนี้ไปอีกด่านหนึ่งนะผมใช้เวลาเล่นแค่แป๊บเดียวประมาณห้านาทีเอง อ่ะโอเคโอโอครับด่านนี้ก็โคตรจะง่ายนะฮะ อ่ะชูลงไปเลยแจมไป รีบเล่นครับรีบเล่นรีบไปรีบจบนะฮะ มีอย่างอื่นให้รออีกเยอะนะฮะมาชาโดอีกนะฮะมา จัดไปเลย โอเคครับมาเดี๋ยวผมตีให้แม่งลงมาก่อน ลงยัง โอเคมีคนช่วยครับผมจัดให้ จะได้ตัวนั้นแม่งไม่ยอมลงมา อ่ะลงมาละ อืมนิดเดียวเอง อ่าโอเคสวยงามเสมอครับห้าด่านอ่ะโอเคนะครับก็อัปเดตนะครับในส่วนของเลเวลนะก็ขึ้นมา เลเวลเก้าสิบเก้านะโอเคก็ อ่าสำหรับ อี ดี ไอ ดี นี้หกสองหกก็ อ่าน่าจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ ก็สำหรับหกสองหกนะ ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรับไอทงไอเทมให้นะครับสำหรับใครที่ อ่ารับช่วงไปลุยต่อก็ผมบอกกันเลยว่า ค่อนข้างคุ้มนะครับผมนะก็สามารถปรึกษาได้ตลอดเวลานะครับผม เดี๋ยวจะชี้แนะแนวทางให้อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะก็สำหรับคนที่ติดตามกันมาก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกนะผมเล่นมาหนึ่งปีแล้ว ไอ ดี นี้นะครับ แล้วก็เลเวลเนี่ยตอนแรกว่าจะทำให้ได้เลเวลหนึ่งร้อยนะขาดขายแค่เลเวลเดียวแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะคิดว่าคนที่เอาไปสานต่อน่าจะโอเคแล้วก็พลังเนี่ยตอนแรกตั้งตั้งไว้แค่สิบล้านตอนนี้มันก็จะสิบสองล้านแล้ว นะครับโปเกมอนเนี่ยมี master ทั้งหมดเจ็ดตัวนะ มีมีทูเกราะ master โฮโอนะครับใต้ดินเลคอซ่านะฮะ heatran ลิซาดอนลาติออสนะฮะแล้วก็ สามารถทำต่อได้อีกนะครับเพราะว่าหนังสือกราดอนเนี่ยผมมีนะครับ หนังสือเนี่ยของมีอีกสี่ร้อยเห็นปะของอีกเพียบเลยนะฮะ อ่ะลองไปดูได้นะครับ นี่ดูดิเพียบเลย บัตรจับสี่ร้อยกว่าใบนะฮะ นี่ครับหนังสือกราดอนอีกแปดร้อยกว่าชิ้นนะเยอะกว่าในคลิปก่อนหน้านี้ที่เคยรีวิวไปเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาไปสานต่อได้เลยเนี่ยบัตร ไอ้บัตรฟักไข่มีเกือบร้อยใบนะอืม ค่อนข้างเยอะนะครับผม อ่ะ แล้วก็เศษชิปเนี่ยเกือบเกือบ ห้าพัน นะครับรวมที่ยังไม่ได้ย่อยอีกนะ อ่าโอเคก็ ไอ ดี ก็มีพัฒนาขึ้นมา อ่าเจ็ดวันที่ผ่านมาก็ของขึ้นมาเพิ่มมาเยอะนะครับแล้วก็พลังระบงเลเวลอะไรนะครับขึ้นมาพอสมควรนะครับผม อ่าโอเคนะครับก็มาปิดท้ายกันนะครับผม ปิดท้ายกันเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมเคลียร์ปิดท้ายให้นะครับ ก็มาไล่ทำภารกิจกันนะครับ ภารกิจทิ้งท้ายนะครับผม มา อ่า โอเค เด้งออกหมดเลยนะ โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นไกด์ให้ดูนะครับ สำหรับ อ่า คนที่สานต่อ ไอ ดี นี้นะครับ ก็ แนะนำนะครับ ก็ลองทำตามที่เราเล่นกันได้นะครับ แล้วก็ไปปรับใช้เอาได้เลยนะ อืม อันนี้ผมเล่นเป็นแบบวิถีสายฟรี วี พี ศูนย์ นะครับ แล้วก็ทำประมาณนี้แหละ แต่ถ้าเกิด อ่า ไปทำเป็น วี พี ต่อนะ ก็เดินตามสายที่คุณต้องการได้เลย ผมบอกก่อนเลยว่ามันเล่นได้หลายทีมมากๆนะฮะ มีแค่สี่ธาตุเท่านั้นที่เล่นไม่ได้ครับ ก็คือหิน แฟรี่ แมลงพืช แค่นั้น <laughs> ผมถามมันเลยว่าไอ้สี่สายเนี่ยมันไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะฮะ ที่เหลือเล่นได้หมดนะครับ ลองเล่นดูได้นะฮะ ทีมที่ผมเล่นอยู่นี่ก็ถือว่าแข็งแกร่งแล้วนะ เอาไปปรับอีกนิดนึงก็ เยี่ยมเลยนะครับผม นี่ครับไล่ไปเรื่อยนี่ผมลงให้หมดก่อนนะ อ่ะโอเค ด่านผจญภัยครับ ก็เลเวลหนึ่งร้อยก็ไปลงได้เลยครับ เหลือสองด่านสุดท้ายเท่านั้น นะครับผม ผ่านแค่นี้เอง ก็นั่นแหละ คลิปนี้ก็เป็น อ่า คลิปที่ อ่า เท่าไหร่นะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เนาะ ก็เป็นคลิปสุดท้ายพอดีนะครับ ก็เดินทางกันมาเกือบสามร้อย อี พี นะ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ผมเล่นมาหนึ่งปีกับอีกหนึ่งเดือนใช่ไหม มันจะต้องมีคลิปอยู่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ คลิป แต่ว่า อ่า มันก็ไม่ได้ลงทุกคลิปเนาะ บางทีก็สองวันคลิปหนึ่งอะไรเงี้ย ช่วงหลังๆอาจจะไม่ได้ลงบ่อยนะฮะ เพราะว่าช่วงไหนที่ อ่า พลังมันอัพไม่ขึ้นหรือเงี้ย ไม่มีอะไรเหตุการณ์พิเศษผมก็จะไม่อัพ แต่ช่วงแรกๆคือทำลงทุกวัน ช่วง สามสี่ เดือนแรกนี่คือร้อย ร้อยกว่า อี พี แรกนี่คือทำลงทุกวัน เพราะว่ามันมีเนื้อหาที่อัปเดตตลอดเวลา อ่ะ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าทำมาค่อนข้างเยอะแล้ว อ่า กิจกรรมฤดูร้อนที่เราหมุนวงลงวงล้ออะไรกันมาเนี่ยผมก็หมุนไปเป็น หมื่นแต้มอะนะครับ เกือบหมื่นแต้มผมหมุนได้ประมาณร้อยครั้ง ก็คือของอยู่ในกระเป๋าเปิดใช้แล้วอัพนู่นนี่นั่นบ้าง หนังทรงหนังสือกาดอนได้มาเป็นพันเลย เอาไปแลกสตงสติกเกอร์ทำ master ครบถ้วนเลยนะฮะ ก็ วี พี ศูนย์ ก็เหมือนไม่ไม่ใช่ วี พี ศูนย์อะ มันก็เหมือนเป็น วี พี เติมแหละนะฮะ เพราะว่าของที่ได้รับมาเนี่ย วี พี ศูนย์ ถ้าทำถามว่าทำได้ไหม แต่ว่าใช้เวลานานมาก แต่ว่าผมก็อาศัยกิจกรรมไปแหละ ทำให้มันเหมือนเป็น วี พี ขึ้นมาเลยนะครับ ก็ถือว่าของที่เราได้รับมาเนี่ยก็ไปสานต่อได้นะฮะ พลังก็ สิบสอง ล้าน ลุยๆ ปั้นต่อได้สบายบอกแค่นี้เลยนะฮะ ก็สามารถปรึกษาผมได้ตลอดนะฮะ ทำยังไงต่อครับพี่อะไรเงี้ย โอเค ก็คอมเมนต์ทักกันมาได้เสมอนะฮะ ก็สำหรับสอง ไอ ดี นะครับที่ช่อง กำลังทำอยู่ก็จะเป็นเซิร์ฟเจ็ดร้อยกับเจ็ดสามหนึ่งก็จะเหลือแค่สอง ไอ ดี เนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละสาม ไอ ดี มันทำไม่ไหวจริงมันค่อนข้างเหนื่อย อย่างน้อยเนี่ยโอเคหายไปหนึ่งชั่วโมงหายหนึ่ง ไอ ดี ก็คือหายไปหนึ่งชั่วโมงผมยังเอาหนึ่งชั่วโมงไปทำคอนเทนต์ที่เอาไว้แนะนำน้องๆได้เช่นการหาของต่างๆในเกมนะฮะ การผ่านด่านตรงนี้การอัพพลังตรงนี้เทคนิคการเล่นต่างๆที่ ไม่ได้ทำมาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะ เพราะว่ามันติดไอ้คลิปพวกนี้แหละนะฮะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาทำกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำโพลแล้วก็ถามน้องๆแล้วกันว่าโอเคนะครับคอนเทนต์คลิปที่เอามาแทนที่หกสองหกเนี่ยนะครับเป็นคลิปประเภทไหนดีก็เดี๋ยวจะรอน้องๆให้คอมเมนต์กันมาเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะ ลงมือทำกันเลยนะครับไม่ต้องรอนานนะฮะตรงนี้ อ่าโอเค คลิปนี้ก็เป็นการทำกิจกรรมทิ้งทวนให้นะครับ อ่าลองดูนะครับคนที่เอาไปสานต่อนะครับทำแบบนี้เลย โอเคครับไล่ไปเหมือนเดิมนะครับสเต็ปเรา แน่นอนครับ อี พี ก่อนหน้านี้คือเราดันพลังกันมาแบบว่าวันเดียว สามแสน นะฮะมีไอ้พวกปั๊มแซดมานะ อ่านะครับ ไล่ไป โอเค บัวลงบัวรี่นะครับคลิปนี้ไม่ได้ยาวมากหรอกอาจจะประมาณยี่สิบนาทีได้นะฮะไม่นาน ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี เบิกเบิกล่องเลยนะครับที่ทำให้น้องๆนะฮะ อ่ารู้จัก การเล่นป้าย ไอ ดี ใหม่ของช่อง Plern Zone นะ ลักษณะเหมือนการที่ทางช่องได้ present แนวทางการเล่นของช่องแหละนะครับว่าเล่นประมาณไหน คือมีน้องๆหลายคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ไอ ดี นี้แล้วเป็นแรงบันดาลใจในการทำทีมต่อไปได้นะครับ บางคนอาจ วี พี ศูนย์ท้อแท้กันเยอะนะฮะผมก็แนะนำว่าอย่าไปท้อครับ เราเล่นเป็นแบบ วี พี ศูนย์ที่เราต้องการได้นะฮะ อ่าประมาณนี้แหละ จัดไปนะครับผม นี่ไล่เล่นไปเลยนะครับตรงเนี้ยไล่ลงไล่อะไรให้เรียบร้อยนะฮะ นี่ครับ master เจ็ดตัว <laughs> ไข่สองตัวครบเก้านะอืมสบายสบายเลย ก็เออใช่ผมลืมบอกไปว่าไอ้เศษสติกเกอร์เลโคซ่าที่มันเกินมาสี่ร้อยชิ้นน่ะ ถ้าอ่าน่าจะประมาณไม่เกินเดือนหน้าผมคิดว่ากิจกรรมอุปกรณ์คืนมันน่าจะเข้านะ เอาสติกเกอร์เลโคซ่านะครับไปแลกแต้มเอาคืนให้ได้นะรู้สึกว่ามันจะได้สี่สิบแต้มมั้ง ก็เอาสี่ร้อยคูณสี่สิบแต้มจะได้ เท่าไหร่วะสี่สี่ โหได้ประมาณเป็นหมื่นเลยนะ คราวนี้ไอ้แต้มเป็นหมื่นเนี่ยคุณก็เอาไปแลกของในนั้นได้เยอะเลยนะครับอืม ถ้าเกิดว่าไม่ได้แลกอะไรแนะนำให้ไปแลกบัตรจับมาเพิ่มนะตอนนี้ก็มีบัตรจับเกือบห้าร้อยใบก็ได้อีกประมาณสามร้อยเป็นเจ็ดร้อยใบ เดี๋ยวพอจบกิจกรรมอุปกรณ์คืนนะครับมันก็จะมีกิจกรรมจับเทพหลุดเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ ดี นี้ก็จะได้เทพเพิ่มอีกโอ้โหแบบดีอะนะครับคือผมวางแผนไว้หมดแล้ว ว่าต้องทำอะไรบ้างนะก็ลองดูแล้วกัน นะครับลองลองดูว่า ไหวไหมแต่ผมว่าไหวนะไม่ยากไม่ยากนะครับ ถ้าไม่ไหวถามได้เลยนะฮะเดี๋ยวจะช่วยช่วยปรึกษาให้นะครับ ไม่ใช่ปัญหาแน่นอนนะครับผม อ่า นี่ครับจัดไปเลยนะ จัดไปเลยครับตรงนี้ เนี่ยผมก็จะเล่นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปลงต่อสู้ทิ้งทวนกันนะครับตรงนี้ นี่ประมาณนี้นะไอ้ สู้ตรงนี้ก็สู้ได้อยู่นะ สิบสองล้านนะครับก็ได้หลายด้านอยู่นะฮะ ได้ริบบงริบบิ้นอะไรก็ได้มาจากตรงนี้แหละนะครับริบบิ้นผมก็มีเป็นเกือบยี่สิบอันอ่ะ ก็ค่อนข้างครบอยู่นะฮะโอ้โหตายเลยเหรอมาถึง เกินไปหรือเปล่า เล่นผมซะแล้วนะฮะโอ้โหเรียบร้อยครับ <laughs> อ่าโอเค แหมโดนสอยนะครับอันนี้ยากจริงนะด่านนี้ทุกคนน่าจะ รู้ฤทธิ์เดชของมันอยู่นะครับโหดจริงนะสตาร์ทที่เจ็ดล้านนะพลัง โหดเกินโหดเกินเบอร์ <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้ที่เหลือเดี๋ยวไปลุยกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมลงฐานปฏิบัติการให้นะครับทิ้งทวนเลยนะฮะ นี่เราก็จัดมาเลยโปเกมอนรัวๆนะครับผมจะ เอา master ลงให้หมดเลยนะครับ โอเคครับ master ทุกตัว <laughs> จัดไปครับ auto ไปเลยนะฮะ ก็เป็นด่านระดับเทพนะ ด่านระดับยากเลยตรงนี้ นี่ auto ไปนะครับ skin เนี่ยรู้สึกว่าเดี๋ยวจะรอเป็นชุด skin ผู้ชายชุดหนึ่งนะ เดี๋ยวรอกิจแรกมาก่อน โอ้โหโดนสอยซะแล้วนะครับสามตัวหลักต่อสามตัวหลักแล้ว <laughs> เนี่ยพลังมันไม่ค่อยได้ต่างกันมากนะ อ่ะก็ได้ของบางอย่างเดี๋ยวเอาของไปอัพสสนามรบนะ อ่ะเนี่ยอัพซื้อของก่อนนี่ผมจะซื้อไว้ตลอดนะฮะ จะซื้อไว้หลักพันหลักเก้าร้อยเนี่ยซื้อไปเลยผมมีของที่ต้องอัพอยู่นะฮะ ก็ไปอัพกันได้เดี๋ยวผมจะอัพพลังให้ดูนะครับเป็นแนวทางถ้าเกิดว่า อาจจะยังไม่เข้าใจนะนี่ อ่ะโอเคก็น่าจะเล่นหมดแล้วแหละไม่มีอะไรละตรงนี้ อ่าโอเคนะครับ นี่ ตึง อ่าโอเคครับ แล้วก็ โอเคตรงนี้หมดแล้วเนาะไม่มีอะไรแล้วนะตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเคลียร์ของในกระเป๋ากันนะครับ นี่ผมก็ทองนี่มีใช้พอสมควรนะครับ ไม่ไม่ ไม่ขาดแคลนแล้วกันนะตรงนี้นะ นี่ไปเลยต่อเลยครับตรงนี้ครับ อ่าดิสกิลเนี่ยอีกสามร้อย แปดสิบชิ้นเนี่ยก็ไปเคลียร์กันนะ เออไปเคลียร์กันซะนะครับสามร้อยแปดสิบชิ้นนะครับผม จะเปิดตอนไหนก็ได้นะครับตามสบายเลยนะฮะ เฮ้ยที่เหมือนได้ดิสทองป่าวะเมื่อกี้ พยายามเล่นเป็นรูทีนไว้นะครับ แบบว่าทำให้เป็นประจำเนาะ เนี่ยกล่องอีกสามร้อยกว่ากล่องยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ เพราะว่าเอามาเก็บตุนๆไว้ก่อน ประดับก็มีประดับสีทองระดับสูงอยู่บางชิ้นนะ แต่ก็ของมีทำมีทำพร้อมนะ วิธีทำก็ไม่ยากครับ เคยทำคลิปสอนไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวดันพลังกันนะครับ อ่ะดันพลังสุดท้ายให้ดูนะ ก็ได้ไม่เยอะมากหรอกนะครับ อันนี้แนะนำให้ล้างนะ ถ้าทำถ้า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 ล้างได้ก็จะดีมาก เนี่ยผมก็ไล่ล้างเป็นสีทองไปเยอะแล้วนะฮะ เนี่ยไล่ล้างไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ไล่ล้างไป มีอยู่ สองหมื่น แต้มอ่ะคิดดูแล้วกัน อ่ะมีเล็กๆน้อยๆ ฮิตนะครับ ต้องอัพฮิตให้ขึ้นมา นี่ แล้วก็ตรงไหนอีกอะ อ๋อ มันมีสองจุดนะครับ เนี่ยไล่อัพไปเรื่อยๆเนาะ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง ให้มันได้สีทองอ่ะ มันจะอีกนิดนึงจะขึ้นสีทองแล้วนะครับ นี่ขึ้นสีเทสีทองและเทพแล้วครับ สุดยอด เห็นปะง่ายๆนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็หลบหลีกนะครับ หลบหลีกนี่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสองห้า โอเคไหม แล้วก็ข้างล่างเนี่ย จะเป็น หลบหลีกที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ เนี่ยเราก็ไล่อัพในสิ่งที่เราจะทำนะ เป็นเทพละ แป๊บเดียวเองนะฮะ เนี่ยเป็นเทพหมดแล้วที่เหลือก็ไปอัพเพิ่ม พอเล้งมันเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยตรงนี้ critical hit หลบหลีกอะไรเงี้ยนะ เนี่ยก็สามารถไปอัพต่อได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทิ้งแต้มไว้แล้วกัน นะครับผมตรงนี้ ต่อมาตรงนี้ครับก็อัพได้เลยนะ ปึ้งปึ้งปึ้ง สวยงาม พรสวรรค์นี่ผมทิ้งแต้มไว้ให้เลยนะ พันเก้า คือช่องนี้อัพหมดแล้วนะครับ ช่องนี้ก็อัพเต็มแล้ว ช่องนี้ไปเลือกอัพเลยนะครับ แนะนำนะ ลงหมวดไหนเยอะให้อัพตรงนั้น อย่างผมเนี่ยที่ผมตีวุ่นวายนะครับ ได้ได้แต้มได้ลำดับดีๆก็นี่ครับ อ่ะผมอัพวุ่นวายไปเต็มเลยเห็นไหม แล้วก็บอสโลกอย่างเงี้ยจะเต็มละ ถ้าเกิดว่าเราอยากลง arena ดีๆก็อัพ arena เนาะตรงนี้ นะครับ ที่เหลือเนี่ยไม่ต้องอัพก็ได้ พันธไมตรีเนี่ยต้องเดี๋ยวต้องทยอยอัพเพราะว่า จะได้เข้าลงเข้ารอบได้อะไรเงี้ยนะครับ ส่วนอันข้างล่างสุดเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับธาตุต่างๆ ก็คือสมมติอย่างผมมาเล่นธาตุธาตุ ธาตุไฟใช่ไหมผมก็จะอัพไฟเยอะเห็นไหม ธาตุพลังจิตก็อัพพลังจิตอย่างเงี้ย คือผมจะอัพเฉพาะธาตุที่ผมเล่น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเล่นธาตุน้ำแข็งนะครับหรือไฟฟ้าเนี่ย ถ้าไปสานต่อก็อัพตามนี้เลย ผมจะเก็บแต้มไว้ให้ละกัน พันเก้าร้อย เนาะ เพราะว่าเผื่อผมก็ยังไม่อยากอัพก็คืออยากจะให้ อ่าไปแลกไปแตกสายเอาเองนะ ส่วนพวกอ่า ในส่วนของ สร้อยข้อมือเนี่ยเดี๋ยวผมจะดันไว้ให้เลย นี่ครับ โอเคไหม อ่าโอเคประมาณนี้ ถึงสร้อยสุดท้ายแล้วด้วย ส่วนเส้นทางฝึกฝนเนาะผมมีเยอะมากนะครับ ก็เอาไปกดเอานะครับ ตรงนี้ไม่มีหลายบริเวณก็มีอัปเดตได้นิดหน่อยนะฮะ นี่ประมาณนี้ครับ ก็ไปใส่แล้วก็อัปเดตกันนะครับ แล้วก็มีรูปปั้น เอ้ยมีภาพนะ ตรงนี้ อ่าโอเค ตรงนี้อีกอันนึงนะครับ อันนี้เพิ่มดาว ถ้าเพิ่มดาวเนี่ยจะได้พลังนะครับ นี่ ขึ้นมาแล้วนะฮะตรงนี้ เทคโนโลยีทีมนะครับ สี่สิบสี่ ก็ดันในพวกนี้ได้นะ เนี่ยจะดันตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ ขึ้นมาละ เนี่ยผลฮิว สิบสอง เห็นไหมครับ สบายๆนะฮะ สามสิบ สิบเอ็ด เห็นไหมฮะ ขึ้นมา เรื่อยๆนะครับ speed ผมก็อัพเกือบเต็มแล้วนะฮะ แล้วก็ด้านในโปเกมอนเนี่ยนะฮะ ก็มีตรงนี้เพิ่มเข้ามา เนี่ยยัดไปได้เลยนะ พลังป้องกงป้องกัน เนี่ยพลัง speed โจมตี ยูโนวาเนี่ยดันไปได้เลยนะครับ ตอนนี้พลังสี่ล้านนะตัวเดียว นะครับ คุณสมบัติเปิดครบ อันนี้เดี๋ยวรอไปอัพเพิ่มเนี่ยผมก็มีกรอบสีทองเยอะไปลองอัพดูนะ ก็จะได้เต็มก็จะเก่งขึ้นอีกนะครับ ประดับก็ประมาณนี้ ไปทำต่อได้มันมีประดับทองเยอะเลย ไปอัปเกรดกันต่อเนาะตรงนี้ อันนี้ก็จะครบแล้วนะฮะ อ่ะพลังกายเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้นะครับ แล้วก็นี่ตรงนี้ก็มีริบบิ้นแล้วครับ จะเลเวลสี่ละ ก็มีริบบิ้นอยู่หลายชิ้นเหมือนกัน สิบห้า ประมาณ สิบสี่ ชิ้นนะ อืม ก็คือผม อ่าลง tower ทุกวันอะนะฮะ ก็ลองไปเล่นดูได้ นะครับผมหลักๆอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคนะฮะ อ่ะก็ ถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องอ่า จากลา ไอ ดี นี้กันนะครับ ถามว่าใจหายไหมก็ใจหายนิดนึง แต่ว่านะครับมันเป็น วิถีเนาะพูดถึงเนาะ เพราะว่าเราก็ทำหลาย ไอ ดี ด้วยนะครับ ก็ถือว่า ไอ ดี นี้มีประโยชน์ต่อน้องๆทุกคนแล้วนะครับผม อ่ะโอเค ก็ ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ อ่าการตั้งชื่อโปเกมอนหนึ่งก็คือที่ผมตั้งใจจะเล่นหนึ่งปีเนาะ แล้วก็พลังเนี่ยเกินสิบล้านแล้วก็คือตามที่ผมตั้งเป้าไว้มันจะสิบสองล้านแล้วเนาะเลเวลเนี่ยอีกนิดนึงเลเวลร้อยนะ แล้วก็ อ่าได้สอนได้คลิปนี้ได้เป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆที่อ่า เล่นกลับมาเล่นใหม่นะครับ มีบางคนเนี่ยเลิกไปหลายปีแล้วกลับมาเล่นใหม่พอดีเห็นคลิปผมก็ทักมาคุยกันแบบเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้กลับมาเล่นใหม่ก็ถือว่าผมค่อนข้างรู้สึกดีใจนะ แล้วก็ภูมิใจมากๆเลย นะครับสำหรับการที่ได้เล่น ไอ ดี นี้กับน้องๆสนุกๆนะฮะ โอเคต่อต่อไปก็จะเป็น ไอ ดี ของเซิร์ฟใหม่ๆเรื่อยๆที่ผมจะทำต่อ เพราะว่า gen ใหม่มันก็ค่อยๆขึ้นมาใช่ไหมฮะ แต่วิธีการเล่นก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง Plern Zone กันด้วยนะครับ ก็จะใช้นะครับพื้นที่ของคลิป หกสองหก เนี่ยทำคอนเทนต์อื่นๆเข้ามาแทรกเพื่อคือผมไม่ได้ตัดไม่ได้ตัดจำนวนคลิปออกถูกไหมฮะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมทำหกคลิปแล้วผมตัดหกสองออกผมจะเหลือห้าคลิปไม่ใช่นะผมก็ยังทำเท่าเดิมแต่ว่าจะเอาคอนเทนต์อื่นเข้ามาแทนที่เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดกับน้องๆที่มาติดตามช่องนะครับผมอ่าโอเคก็เดี๋ยวมาติดตามกันดูว่าคลิปถัดไปนะครับที่อ่าจะมาทำแทนที่เวลาของเซิร์ฟหกสองหกเนี่ยจะเป็นคลิปแบบไหนก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะฮะโอเคก็ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กริ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ อ่ะแถมให้ดูกิลนะฮะกิลอัพเต็มแล้วนะไม่ต้องอัพต่อแล้วนะครับผมตรงนี้ อ่ะสวัสดีครับ